สวัสดีค่ะทุกคน จากหมวดทางหลวงวังน้ำเขียว เราขับมาต่อกันที่หน่วยผากระดาษ หรือก็คือหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ขอยอสองนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จะพาไปชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ของที่นี่กัน แล้วก็แวะเอากล้วยสุกไปฝากคุณยายมะลิด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ทางเข้าหน่วยผากระดาษตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สามศูนย์ห้าสอง จากนั้นให้เลี้ยวเข้าถนนเทศบาลเก้า หรืออีกชื่อคือซอยโยธาธิการ เลี้ยวแล้วขับตรงมาตามทางประมาณ สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาตามในภาพ ปากทางมีป้ายชื่อหน่วยบอกอยู่ค่ะ เลี้ยวแล้วขับตรงไปตามทางอีกประมาณ สองร้อย เมตร เจอสามแยกตรงนี้ให้เราขับตรงขึ้นต่อไปค่ะ จากนั้นขับตรงต่อไปตามทางอีกประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ถนนช่วงนี้ยังเป็นลาดยาง แต่ว่าก็มีหลุมมีร่องชำรุดบ้างเล็กน้อยค่ะ ด้านหน้าก็จะเห็นวิวเขาสวยๆ เขียวๆ สบายตาเลยค่ะ ด้านข้างซ้ายขวาของถนนก็จะมีวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ด้วยนะคะ เวลาขับเข้าออกก็ระมัดระวังกันนิดนึงค่ะ ขับมาถึงตรงนี้จะเจอป้ายเขียนว่าสถานีวนวัฒนาวิจัยหมูสี ก็ให้เราขับตรงเข้าไปตามทางต่อค่ะ จากตรงนี้ทางก็จะเริ่มขรุขระมากขึ้นค่ะ พอขับมาถึงตรงนี้แล้วให้เลี้ยวไปทางซ้าย อีกประมาณ สามร้อย เมตรก็ถึงหน่วยผากระดาษค่ะ ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นทางดินแดงแล้วค่ะ มีรอยร่องน้ำลึกเป็นช่วงๆ เดี๋ยวจะถ่ายเส้นทางให้ดูยาวๆจนถึงหน่วยเลยค่ะ จะได้เห็นภาพทางเข้าชัดเจน มาถึงแล้วค่ะ พื้นที่จอดรถค่ะ พื้นที่กางเต็นท์ค่ะ ห้องน้ำค่ะ ที่นี่จะมีกระทิงตาบอดที่อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสามตัวค่ะ จะเป็นตัวผู้สองตัว ในภาพนี้ตัวซ้ายคือพี่เดี่ยวและตัวขวาคือพี่แกร่ง สองตัวนี้จะอยู่ในรั้วรอบขอบชิด ไม่ได้ปล่อยให้เดินอิสระ เพราะว่าดุค่ะ ไม่คุ้นชินกับคน เวลาเจ้าหน้าที่จะให้น้ำและอาหาร ก็ต้องรอให้พี่เดี่ยวและพี่แกร่งไปอยู่อีกมุมนึงของรั้วก่อน แล้วพี่เจ้าหน้าที่ถึงจะคอยเอาน้ำและอาหารเข้าไปใส่ไว้ให้ค่ะ จะมีป้ายแจ้งเตือนว่ากระทิงดุห้ามเข้าใกล้นะคะ ถ้าใครแวะมากางเต็นท์หรือมาเที่ยว ก็ยืนชมอยู่ไกลๆกันนิดนึงนะคะ สามารถนำผลไม้สุกมาฝากไว้ให้พี่เจ้าหน้าที่ คอยเอาให้พี่เดี่ยวพี่แกร่งได้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเมียค่ะ ชื่อว่าคุณยายมะลิ ตัวนี้เจ้าหน้าที่จะปล่อยให้เดินอิสระภายในพื้นที่หน่วยค่ะ เพราะว่าคุณยายมะลิจะมีความคุ้นชินกับคนมากกว่าไม่ดุค่ะ คุณยายมะลิก็ตาบอดเหมือนกันนะคะ ไม่สามารถหาอาหารและน้ำทานเองได้ แต่ประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นเนี่ยยังดีอยู่ ถ้าเป็นพวกหญ้าเนี่ยเขาเดินเดินแล้วก็เล็มกินเองได้ แต่น้ำหรือผลไม้สุกพี่เจ้าหน้าที่จะเป็นคนหาให้ค่ะ แล้วก็เราสามารถนำผลไม้สุกมาป้อนให้คุณยายมะลิได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่เวลาจะไปป้อนก็แจ้งเจ้าหน้าที่นิดนึง พี่เขาจะได้ไปคอยดูแลระหว่างที่เราให้ค่ะ พี่เจ้าหน้าที่แนะนำว่าเวลาให้ผลไม้ให้ยืนอยู่ด้านหน้าของคุณยาย อย่ายืนทางด้านข้าง เพราะเวลาที่คุณยายได้กลิ่น แล้วอาจจะหันเข่ามาโดนเราได้ค่ะ ผลไม้ที่ทานได้ก็จะมีกล้วยสุก มะม่วงสุก ขนุนสุก แต่ที่ชอบที่สุดจะเป็นกล้วยสุกค่ะ ใครว่างหรือผ่านมาทางนี้ แวะมาหาคุณยายมะลิกันได้นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ